พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนมาพบกับพ่อแม่มุกดา Channel คือเก่าพี่น้อง อันนี้ไปย่ามตอนพี่น้อง น้ำฝนตก น้ำท่วมไหหน้าพี่น้อง ยามตอนพี่น้องไปไปไป ยามตอน ฝนตก ไปหาหน่อไม้นำ อ้าวไม่ได้เปิดมันเปิดบ่ได้เปิดกล้องนี่ว่ะ ว่าเปิดอยู่นี่ เดี๋ยวนี้ เปิดอยู่ข้างหน้าพี่น้องพอให้ ยางมาหอดพี่เลยพี่น้องเขา หญ้าป้าหญ้า งอมกินนี่เลย เขากำลังถอกพี่น้องนี่นี่ตัวนี้พ่อเมาแล้ว นี่ พ่อเมาแล้วพี่น้องตัวนี้
เอ้ยแม่ว่าเอาบ่
เดี๋ยวนี้ เฮ็ดข้าวเมาได้แล้วตัวนี้ ผักแวนก็มีพี่น้องเดี๋ยว แวน
ปวดเนี่ย
ไปใช่ล่ะ
ปวดเนี่ย
ฮะ
ปวดเหี่ยว
หอดแล้วพี่น้องหอดตอนแล้วเด้ ก็เดี๋ยวเจาะออกมาฝนตกห่ำอยู่
กินหญ้าบ่ได้เอางัวลงมากินหญ้านี่งัวเขา
อืม น้ำเต็มคันนาเลย นี่น้ำเต็มคันนาเลย
จะเอางัวลงมากินหญ้าบ่เนี่ย
นี่ปลาซิวแหละหลุดหลาย
ไม่ใช่กระปู
ปลาซิว เตะตอน น้ำไหล ยากมั้ยจ๊ะ
ฮะ
เปิดวะฮะ เฮ้ย ว่าอะไรวะ
อืม
ล่ะ น้ำไหลเลยนี่
มีบ่
อยาก
ปล่อยไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวหาหน่อไม้แล้วจะมายามเอา ให้มันลงก่อนมันยังทันลงเลย มันลงเลยนะ
แล้ว ใช่เราไปทำไม
แม่มันกำลังลงแห้ง
ฮะ
ป้าก่อนมันกำลังลง ป้ามันก่อน
ลงแล้วนี่เด่น
บอมันลงมันเมื่อกี้นี่พุงบักใหญ่เนอะ ปล่อยก่อนไปหาหน่อไม้แล้วก่อนจึงมาหาเอา ปลาซิวกำลังลง
ตัวแดงไหน ไก่ โอ้ยนี่ปะเด้ ยำตอน มันบ่อยากคอยลงนะตอนแรก เย็นอยู่บนหลักกระขู่นี่ นี่กระขู่อยู่บ่
เหรอ
โอ้โหเห็นบ่
ก็เห็นหั่นแหละ
เอาแล้ว เป็นจะได้วะ
ไม่ใช่ เห็นมีเลย
โอ้ย พี่มี ประมาณเลยนี่
เมื่อกี้นี่มีบ่
ประมาณสาม
เมื่อกี้นี่เจ้าเฮ็ดจับหามีบ่
นะ จะทำนั่นแหละอย่างกลางเว้นมันพออยากลงหรอกก่อน มันลงกลางคืน
อืม
คืนน่ะลง กลางเว้นมันพออยากลง
ไปเก็บผักแหวนโลด เดี๋ยวสิไปเกาะหน่อไม้นี่นะก่อฮะ ย่างลงไปเบิ่ง เขียนงัวไปเลยเขียนงัวไปข้างนะ
มา
ข้างหน้าเฮาหน้าหยักใหญ่เลย
บ่ได้สัพี่น้องเอ้ยได้แค่นี้ หน้าตอน เอ๊ะไปเยี่ยมหน้าตอน